Oh my god ล่าสุดค่ะ ทุกคนจะได้ไปชมคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องลิซ่าแล้วนะคะ ล่าสุดทางค่าย LLOUD ได้ออกมาประกาศค่ะ บอกว่าน้องลิซ่านะคะ ได้เซ็นสัญญากับ Wasserman Music และก็ระบุว่าเพื่อเป็นตัวแทนในการจัดทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ ซึ่ง Wasserman Music ค่ะ เขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอเจนซี่ Wasserman ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งทำงานด้านการตลาดด้านกีฬาความบันเทิงและก็วัฒนธรรม ศิลปินชื่อดังที่เคยเป็นตัวแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Billie Eilish นะคะ Coldplay Ed Sheeran SZA Olivia Rodrigo หรือว่า Tyler the Creator ซึ่งน้องลิซ่าก็คือคนล่าสุดนั่นเองค่ะเลิศมากๆ ก็คือได้เซ็นสัญญาอันนี้เป็นการเป็นตัวแทนเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกนั่นเองนะคะถ้าไปดู IG ที่เขามีการโพสต์ศิลปินเขาก็จะมีการโพสต์บรรยากาศเกี่ยวกับศิลปินต่างๆ ค่ะ ที่ไปทัวร์อยู่นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ซึ่งบริษัทนะคะประกาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ปังมากๆเซ็นสัญญาเอเจนซี่ในอเมริกานะคะแม่อ่ะดูแลพี่เอชิรานบิลลี่ไอลิชนี่ก็คือศิลปินดังๆทั้งนั้นแอบมีหวังว่าทัวร์และลิซ่าคือแบบจะก้าวกระโดดไปอีกแล้วก็ปังๆนะคะ โอ้โห มาแน่ค่ะทุกคนในปีหน้าคอนเสิร์ตเดี่ยว Alter Ego Tour Coming Soon เร็วๆนี้เลยนะ เพราะว่าอีกไม่นานนี้นะคะอึดใจเดียวก็จะมีการทัวร์เสร็จสิ้นละสำหรับ BLACKPINK รอบนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ใช้รูปภาพเดียวกันกับก่อนหน้านี้ที่ได้เซ็นสัญญากับให้จัดการเกี่ยวกับการแสดงของน้องลิซ่านะคะ เลือกใช้รูปภาพเดียวกันเลย ซึ่ง Wasserman Music ก็เป็นเอเจนซี่ด้านการตลาดแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ อันนี้ไปดูจากทวิตเตอร์ของเขาเนาะแล้วก็เพื่อ support ศิลปินและผลในเชิงอุตสาหกรรมทางด้านดนตรีนั่นเอง โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ลอนดอนค่ะ แล้วก็เมื่อเข้าไปดู IG ของเขานะ ศิลปินที่เขาดูแลอยู่เนี่ยค่ะทุกคนก็มีหลากหลายซึ่งเป็นระดับโลกกันทั้งนั้นเลยทีเดียวค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีคุณ Chappell Roan นะ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆอีกมากมายค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูที่ IG ของเขาได้เวลาที่ศิลปินมีงานต่างๆ ก็จะคอย support นั่นเองนะ แล้วก็โพสต์ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะเนี่ยแม่ๆแฟนคลับเนี่ยตั้งตารอเลยเนาะสำหรับพี่ๆลิลลี่ทั้งหลายนะคะ ที่จะอยากไป World Tour ของน้องลิซ่านะ แล้วก็รอบนี้น้องลิซ่าก็สานฝันให้เป็นจริง ชนิดที่ว่าไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ นี่คือประกาศก่อนที่ทัวร์นะคะ จะมีการจบลงไปเลยนะสำหรับทัวร์ BLACKPINK ค่ะคอนเดี่ยวน้องลิซ่ามาแน่ๆนะคะเตรียมเก็บตังค์เอาไว้ได้เลยเรียกได้ว่าเดินเกมโหดมากเลิศมาก แล้วก็เชื่อว่าน้องลิซ่าก็จะเดินเกมเกี่ยวกับงานแสดงอีก ขอแสดงความยินดีด้วยนะนี่คือคนที่มีไฟมี energy ในการทำงานที่สุดลิซ่าเซ็นสัญญาแล้วแกปีหน้าอีฉันว่างานน้องลิซ่ามารัวๆ นอกจาก World Tour แล้วเนี่ยการแสดงรวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ คาดว่าจะหวีดไม่ทันแน่นอนค่ะทุกคนน้องลิซ่ามี energy ในการทำงานอยู่แล้วอันนี้แม่ๆแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าหาตังก่อน ตอนซื้อบัตรไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือจะกดทันไหมนี่สิคะปัญหาค่ะทุกคน ดีใจมากๆค่ะที่ได้ติดตามน้องลิซ่านะคะ คนที่มี passion เกิน 1000% พูดอะไรก็ไม่ต้องมา spoil นะคะแต่ว่าทำจริงเลยแตกตู้มแบบที่ทุกคนเห็นค่ะแอดภาคภูมิใจมากๆอย่างไรก็ร่วมไปแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับใครที่จะไปหาน้องลิซ่าก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยค่ะแต่ละ stage ของน้องลิซ่านะคะอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage ให้กับน้องลิซ่าแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกันได้ที่ช่องทาง Official ของค่ายลาว